คือไพ่อะเป็นเพียงเข็มทิศชีวิตนะแต่เดี๋ยวนี้มันเป็น จี พี เอส ใช่ไหม แม่บอกแล้วเวลาไพ่ออกมาขนาดคนบางคนเนาะสามีเขาอะไม่ยอมเลิกกับเขาแล้วเขามุ่งมั่นจะเลิกให้ได้แม่ก็เลยบอกไปสวดมนต์เว้ยไปกราบแม่นะไปดูแลแม่ให้ดีเลยนะเออแล้วเดี๋ยวเขาจะเลิกเองแหละแม่ก็จะหมู่ให้แบบนี้นะคะอันนี้เหมือนกันหนูก็ไปสวดมนต์นะ ขอเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอเจ้าที่เจ้าทางที่บริษัทนะคะ ให้เขาจ้างหนูออกเถอะแม่จ๋าอะไรพ่อจ๋าก็ว่าไปนะเออไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บริษัทนะคะ ส่วนแอน ยี่สิบหกนะคะ เดี๋ยวนะ คนรักจะกลับมาใหม่เนาะ อืมอันนี้ดีมาก ถ้าบอกว่าแฟนเก่าแม่จะบอกไปเพียนไปพิมพ์ <laughs> อ้ายยังไม่คิดถึงเขาขนาดนั้นเหรอลูกแม่เอ้ยแอนเครียดปานนั้นเลยเหรอคะอ่ะสายมูตัวแม่ไหนๆก็เข้าห้องสายมูตัวแม่นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณนะ หนูต้องสวดมนต์อธิษฐานจิตนะคะและช่วงนี้เพิ่งออกพรรษาด้วยใกล้ถึงกฐินแล้วด้วยช่วงนี้ก็จะทำบุญ